ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำขอรายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังต่อไปนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำตั้งอยู่ หมู่ที่ สิบสาม ถนนขอนแก่นโพนทอง ตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวธนพรแสงใส ผู้อำนวยการกศน.อำเภอร่องคำ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอร่องคำ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำ มีบุคลากรทั้งหมด สิบสี่ คน ประกอบด้วยข้าราชการครูจำนวน สอง คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน สอง คน ครูสกรตำบลจำนวน ห้า คน ครูสรชจำนวน สอง คน บรรณารักษ์ หนึ่ง คน และพนักงานบริการ หนึ่ง คน วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูและบุคลากร สกรอำเภอร่องคำ เข้าร่วมประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน เพื่อรับทราบนโยบายแนวทางการดำเนินงาน และวางแผนการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน ณ ห้องประชุมสกรอำเภอร่องคำ งานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกรอำเภอร่องคำ ได้จัดพิธีมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสกรอำเภอร่องคำ ได้จัดการปฐมนิเทศนักศึกษา ทั้งระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สกรอำเภอร่องคำ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ ในกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามบทบาทหน้าที่ ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้ และเพื่อให้นักศึกษารับทราบข้อตกลงร่วมกับครูผู้รับผิดชอบ งานการศึกษาตามอัธยาศัย โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอร่องคำ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ร่วมกับสกรตำบล โดยมีกิจกรรม อ่านก่อนลงมือทำ ดี ไอ วาย Do it yourself ทำได้ให้เลย อย่างรัดผม และกิจกรรมสมัครสมาชิกออนไลน์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนทุกช่วงวัย ประชาสัมพันธ์กิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยการออกบริการประชาชนในพื้นที่อย่างทั่วถึง สม่ำเสมอ ให้บริการสื่อมัลติมีเดีย และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง รวมทั้งฟรี Wi-Fi เพื่อการสืบค้นข้อมูล และส่งเสริมการอ่านรูปแบบออนไลน์ ผ่านแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนอำเภอร่องคำ ได้ร่วมโครงการส่งเสริมการอ่าน ร่วมกับสกรตำบลสามัคคี โดยมีกิจกรรมหนังสือเสียง เล่านิทานให้น้องฟัง และกิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมตามนโยบายและจุดเน้น วันที่ หก ถึง เจ็ด และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคลากรสกรอำเภอร่องคำ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม Big Cleaning Day และ ห้า ส สาสาม สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย โดยร่วมกันทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณ สกร.อำเภอร่องคำ การพัฒนาครู สกร.อำเภอร่องคำได้รับมอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมการอบรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานดังนี้ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแนวทางการดำเนินงาน และรูปแบบการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาหลักสูตร อาชีพ Reskill Upskill และ New Skill ในระบบ C-Smart ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ งานภาคีเครือข่าย ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เข้าร่วมพิธีเปิดปฏิบัติการ Kick Off ตามนโยบายการจัดระเบียบสังคม และปราบปรามผู้มีอิทธิพลณ สนามหน้าที่การอำเภอร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันพุธที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เข้าร่วมการประชุมประจำเดือน คณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา นายกองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการการกิ่งกาชาด อำเภอร่องคำ และการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำเดือนพฤศจิกายน ณ หอประชุมอำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ แปดถึงเก้า พฤศจิกายน รวมเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน สามัคคี ณ หมู่ที่ สิบสาม บ้านคำไผ่ ตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เข้าร่วมโครงการในอำเภอร่องคำ เข้าวัดฟังธรรมและทำบุญตักบาตร ถนนวิถีพุทธ ณ บ้านค้อพัฒนาหมู่ที่ สาม ตำบลเราอ้อย อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาดวัด และบริเวณโดยรอบ วัดอุมังคารานาเรียง หมู่ที่ สาม บ้านนาเรียง ตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เข้าร่วมโครงการในอำเภอร่องคำ เข้าวัดฟังธรรมและทำบุญตักบาตร ถนนวิถีพุทธ ณ วัดปฐมแพงศรี อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เฝ้ารับและส่งเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดอาคาร วิทยาวัฒน์ทัศนา ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด รางวัลและผลงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำ เข้ารับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย และร่วมกิจกรรมวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสำเริงม่วงสัง ให้เกียรติเป็นประธาน ณ หอประชุมอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำน้อมรับ และปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ และกระทรวงศึกษาธิการอย่างเต็มความสามารถ เพื่อก่อให้เกิดความสำเร็จต่อผู้รับบริการสังคมชุมชน สกรอำเภอร่องคำขอจบสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ